อ้าว สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะพามาพบกับลายแทงของอร่อยนะครับ หน้าสถานีรถไฟสุรินทร์นะฮะ ก็ที่เราถ่ายถ่ายเห็นตัวช้างนี่เขาเรียกด้านหลังสถานีรถไฟเนาะ เพราะว่า ปกติถ้าที่อื่นเนี่ย ฝั่งที่เจริญเนี่ยก็จะเป็นด้านหน้านะ แต่จังหวัดสุรินทร์ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าด้านหน้าไม่มีการพัฒนา ด้านหน้าสถานีรถไฟนะครับ อันนี้เราขอจะเดินทะลุจากด้านหลังไปด้านหน้า นี่ รถสามล้อถีบเมืองสุรินทร์ฮะ วันหลังเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดู ก็เดินเข้าไปเลยครับ เดินทะลุจากด้านหลังสถานีรถไฟครับ ก็บรรยากาศภายในก็ยัง คงความวินเทจนะครับของ รถไฟ ไทยนะครับรฟท นี่ด้านนี้เป็นช่องจำหน่ายตั๋วฮะ เดินไปครับ เดินไปที่รางรถไฟครับ เป้าหมายของเราอยู่ตรงนู้นครับ ไกลๆตรงต้นมะพร้าวนู่นครับ ก๋วยจั๊บป้าแหม่มฮะ ก๋วยจั๊บพะโล้ป้าแหม่ม ที่เด็ดมีอยู่ที่หมูกรอบครับ สามารถ กินทั้งก๋วยจั๊บก็ได้ หรือจะกินเป็น ข้าวผัดกะเพราหมูกรอบก็ได้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเดินข้าม รางรถไฟก่อน นะครับ หลายๆท่านไม่ อาจจะยังไม่เคยเดินทางด้วยรถไฟนะครับ ก็เป็นประสบการณ์ชีวิตที่ดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้า วันไหนมีโอกาสเดี๋ยวจะไปรีวิวการ ขึ้นรถไฟรถไฟให้ชมกันนะครับ ก็ เดินไปครับ พอเดินถึงหน้าร้านเราก็หิวพอดีครับ อันนี้พยายามซูมป้ายให้ดูครับว่าป้ายเขาเขียนว่าชุมชนหน้าสถานีรถไฟจริงๆนะครับ ร้านป้าแหม่ม ก็ เดินเข้าไปที่ร้านครับ บรรยากาศก็สุดยอดฮะ เพราะว่า ด้านซ้ายมือก็จะเป็นถนนในซอยเนาะ จริงๆเอาสามารถเอารถยนต์ได้นะครับ วันนี้ก็ ไปจอดรถที่หลังสถานี แต่อยากอยากเดินข้าม เพื่อมาทำคอนเทนต์ให้ดูนะครับ นี่วิวของเราก็จะมองเห็น สถานีรถไฟด้านขวามือก็ เข้ามาสั่งอาหารก่อนเลยครับ ร้านก๋วยจั๊บพะโล้ป้าแหม่มฮะ ก็ ที่นี่มีทีเด็ดที่ว่า น้ำหวานกับของหวานเนี่ยตักฟรีได้ตามใจชอบนะครับ ซึ่งผมก็มักจะชอบตักเป็น สไตล์เอาเฉาก๊วยโปะ บนน้ำหวานนะครับ ได้เบิ้ลได้เบิ้ลฮะ ก็สำหรับพะโล้นะครับถ้วยละห้าสิบบาทนะครับ ก็ ถือว่าเหมาะสมกับรสชาตินะครับ เพราะรสชาติอร่อยใช้ได้เลยครับ หมูกรอบอร่อยครับ นี่ผมตักน้ำแข็งก่อนนะครับ ตักมือเดียวอาจจะไม่ค่อยถนัดนะครับ เพราะว่าอีกข้างหนึ่งต้อง ถือมือถือเพื่อทำคอนเทนต์นะ <laughs> อ้าวหลังจากนั้นก็เอา เฉาก๊วยโปะหน้าน้ำหวานเราลงไป อ่า ไอ้ที่ตกเดี๋ยวเก็บมาครับ <laughs> แม่มือไม่นิ่งฮะ มัวแต่จ้องจอมือถือครับ หลังจากนั้นก็ โรยน้ำเชื่อมลงไปครับ น้ำเชื่อมใบเตยฮะ เราเราก็จะกินกับน้ำใบเตยครับ นี่ตักน้ำใบเตย นี่ โป๊บฮะ สุดยอดฮะ นี่ขนาดยังไม่ได้กินพะโล้นะครับ ก็อิ่มแล้วครับ <laughs> กินแค่เฉาก๊วยน้ำหวานก็อิ่มแล้วครับ ก่อนข้ามไปนั่งตรงนู้นครับ โต๊ะโอ่งเรามองซ้ายมองขวาดีๆกันครับ เดี๋ยวมีมอเตอร์ไซค์วิ่งเฉียดมานะครับ จะเห็นลางๆไกลๆนู้นเป็นสถานีรถไฟนะครับ ก็ นั่งชมชิวบรรยากาศกันได้ครับ นี่ จะเห็นบรรยากาศของสถานีรถไฟครับโล่งๆ เสียดายเนาะ น่าจะมาปรับปรุงทำตลาดรถไฟเหมือนตอนอยู่กรุงเทพนะครับ และแล้วครับ อาหารเราก็มาครับ นี่ พะโล้ฮะ พะโล้ พะโล้หมูกรอบมาแล้วฮะ ก็จะมีไข่พะโล้ด้วยนะครับ หนังไส้ก็มีครบ หน้าตาประมาณนี้นะครับ หรือว่าจะเป็น กะเพราหมูกรอบนะครับ ก็มากับซุปอร่อยๆฮะ โอเคครับ ได้เวลารีวิวครับ ก็ร้านนี้ผมกินประจำนะครับ ปกติก็จะมาประมาณ สิบเอ็ดโมงครับ เพราะถ้ามาเที่ยงเนี่ย แน่นร้านครับ คนแน่นร้าน แต่ถ้าเรามาก่อนครับ อื้อหือ ความกรอบอร่อยใช่ครับ น้ำซุปก็ใช้ได้ฮะ นี่ อื้อหือ กินไม่เกรงใจใครเลยครับ <laughs> โชว์ครับ โชว์ข้างในอีกชิ้นหนึ่งครับ นี่เราไม่ได้เตรียมกับทางร้านนะครับ เป็นบรรยากาศสดๆครับ นี่เดี๋ยวรีวิวไข่ฮะ นี่ โอเคครับ ประมาณนี้ อีกร้านหนึ่งลายแทงเด็ดครับ ก๋วยจั๊บหู พี่แหม่มครับ ไปแล้วครับ